สวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้ขออนุญาตนำ เอาคลิปการทำ ใบประกาศอนุโมทนาขอบคุณญาติโยมผู้ได้ร่วมทำบุญบริจาคจตุปัจจัย ทำนุบำรุงวัดหรืออาจจะเป็นจุดมุ่งหมายอื่น ก็อยากจะ มานำเสนอการทำ ใบประกาศอนุโมทนาเพื่อเป็นการให้กำลังใจญาติโยมผู้ที่ ได้ บริจาคจตุปัจจัยสนับสนุนส่งเสริม กิจการงานพระศาสนาเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้นำไปเป็นแนวคิดแล้วก็ใช้ ดำเนินการหรือว่าทำ ใบประกาศที่ว่านี้ขึ้นผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็น Facebook อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็สามารถที่จะเอาไปประกอบเข้ากับหน้าวิดีโอคลิปหรืออะไรก็ตาม เวลาที่เรา ประกาศอนุโมทนาบุญนะครับเบื้องต้นนะครับก็ให้เราทำการเปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า Adobe InDesign นะฮะ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีโปรแกรม Adobe InDesign ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลด ตัวทดลองได้ คือ สามสิบ วันจาก เว็บไซต์ของ adobe ดอท คอม นะฮะแล้วก็ทำการลงทะเบียนแล้วก็ดาวน์โหลดเอามาใช้นะครับ ติดตั้งง่ายนะติดตั้งง่ายแล้วก็ สามารถใช้ได้ เป็นเวลา หนึ่ง เดือน โดยไม่มีโฆษณาไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานของเราแต่อาจจะมี การบอกให้มีการ อัปเกรดหรือว่าลงทะเบียนเข้าใช้ สำหรับวัดไหนมีทุนพอที่จะ สมัครใช้ได้ก็พิจารณานะครับแต่ถ้ายังไม่พร้อมที่จะไปก็ขอให้ดูคลิปนี้เพื่อที่จะ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ใช้เป็นตัวอย่างนะครับหลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Adobe InDesign ขึ้นมา เราจะทำการการเปิดหน้างานขึ้นมา เข้าไปที่ไฟล์นะครับ new แล้วก็ new document นะไฟล์ new new document นะเมื่อเราเปิดขึ้นมาเราก็กำหนดค่าหน้างานของเรานะครับ นะหน้างานของเราเป็นแบบพิมพ์ก็เรียก print นะ print ตรงนี้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกกระดาษเป็น เอ โฟร์ แล้วก็จัดเป็นแนวนอนนะครับ จากนั้นก็สามารถที่จะกำหนด กด create จะเห็นว่าตรง ข้างปุ่ม create ด้านซ้ายจะมีคำว่า preview ถ้าเราติ๊กเอาไว้ บนจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับก็จะปรากฏ preview หน้างานของเรา เป็นเส้น ที่ บอกว่าพื้นที่ข้อความเราจะ ทำได้ถึงไหนเพียงใดแล้วก็เลยออกไปก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเหลือเอาไว้เวลาเวลาเราตัดตัดเวลาเราปริ้น นะฮะบางครั้งปรินเตอร์ของเราก็จะ ทำการ default เอาไว้ว่าให้มีขอบขาวเอาไว้ประมาณห้ามิล อันนี้เราก็สามารถที่จะแก้ได้นะครับ ง่ายๆเลยก็คือเปิดไฟล์แล้วก็ New Documents แล้วก็มาที่ Print แล้วก็มาเลือกค่ากระดาษ เอ สี่ แนวนอน โดยใช้หน่วยวัดก็เรียกว่า unit เป็นมิลลิเมตรนะครับ ง่ายๆดีก็คือมิลลิเมตรทีนี้มันมีคำว่า facing page facing page หมายความว่าเวลาเราเพิ่มหน้า หนึ่ง หน้า สอง หน้า สาม หน้า สี่ หน้า ห้า ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเรียงซ้ายขวาให้เรานะครับ ถ้าเรามีหน้างานเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันก็จะเหมือนการเปิดหน้าหนังสือนะครับ แต่เราสามารถที่จะติ๊กออกก็คือเอาไว้เป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เลยนะครับ ถ้าเราลืมเราก็สามารถเข้าไปกำหนดทีหลังได้นะครับ ในโหมดคำว่า document setup นะครับ ส่วน primary text frame นี้ก็หมายความว่าเราจะกำหนดให้มี text frame เบื้องต้นเข้าไปในงานของเราเลยนะครับ สมมติเราติ๊กเอาไว้นะครับ แล้วก็บอกว่าจะเริ่มหน้านี่หมายเลขเริ่มนับตั้งแต่ตอนไหน เช่นหน้า หนึ่ง หน้า สอง หน้า สาม ก็เริ่มนับ สาม นับ สี่ นับ ห้า อันนี้เรากำหนดได้นะครับ ในโปรแกรมก็จะ default เอาไว้ว่าเริ่มนับตั้งแต่หน้าที่ หนึ่ง หรือเพจที่ หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ อันนี้ก็เราค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปแล้วเราก็จะได้ใช้ประโยชน์ได้จากการใช้โปรแกรมนะครับ ส่วนคอลัมน์ ถ้าเราเลือกคอลัมน์เป็น สอง คอลัมน์นะครับ ถ้าท่านกำหนดขึ้นมาจะเห็นว่า Preview ก็จะปรากฏเป็นคอลัมน์ให้เราก็คือนี่คอลัมน์ที่ หนึ่ง นี่คอลัมน์ที่ สอง นะครับ แล้วก็ gutter ก็คือก็จะมีร่องห่างระหว่างคอลัมน์ก็คือคล้ายๆกับเป็นรางน้ำนะครับกำหนดค่าโดยการใส่ตัวเลขขึ้นมาได้ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะทดทดลองทำนะครับ จะเพิ่มเป็น สาม คอลัมน์ก็จะมาลักษณะอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เลือกเอา ส่วน margin นี้ก็คือขอบ ตอนนี้โปรแกรมกำหนดไว้ที่ สิบสองมิลลิเมตรจุดเจ็ดนะครับ ทุกด้านเลยก็จะเท่ากัน bleed กับ slug นี้เป็นการกำหนดค่าสำหรับงานเข้าโรงพิมพ์นะครับ ผมจะไม่พูดถึงเพราะว่าวันนี้เราจะทำแค่แค่ขึ้นออนไลน์เท่านั้นเอง โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด create ไปนะฮะเราก็จะได้หน้างานนะครับ หน้างานที่เป็นหนึ่งหน้ากระดาษ แล้วก็มีอยู่ สอง คอลัมน์นะครับ อันนี้ก็ไม่มีผลต่อการส่งออกหรือว่าการปริ้นนะครับ เป็นแค่ guide guideline ให้เราทำงานง่ายเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะไปดูว่าเราจะทำงานอย่างไรนะครับ ทีนี้หลังจากที่เรากำหนดหน้างานของเราขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดนะครับ เครื่องมือในการทำงาน แน่นอนที่สุดโปรแกรม Adobe InDesign ก็จะมีเครื่องมือเป็นเขาเรียกว่า tool เหมือนกับ Photoshop นะครับ ก็จะมีเรื่องของ select นะฮะ แล้วก็มี Direct Selection ก็คือเลือกเฉพาะจุด แล้วก็มีเรื่องของ Page Tool นะ Page Tool ก็คือเอาไว้ควบคุมแต่ละหน้านะครับ แล้วก็ Gap Tool ก็คืออมีช่องว่างระหว่าง ระหว่างภาพหรือข้อความหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะมี Content Collector Tool นะ ก็คือตัวที่จะดึงเอาข้อความเข้ามา แล้วก็ Content Pager Tool ก็คือเลือกแล้วก็ยกไปนะครับ แล้วก็ Type Tool อันนี้เราถนัดอยู่แล้วครับ ก็คือ อข้อความนะครับ พิมพ์ข้อความ แล้วก็ยังมีเรื่องของ Line Tool แล้วก็มี Delete Anchor Point Tool อันนี้ถ้าเรากำหนด Anchor Point ในการเขียนเส้น path นะครับ ซึ่งถ้าท่านยังไม่เคย ใช้โปรแกรมก็อาจจะงงว่าเส้น path คืออะไร แล้วก็ยังมีเรื่องของ Pencil Tool แล้วก็มี Rectangle Frame Tool อันนี้เราจะได้ใช้นะครับ Rectangle Frame Tool ก็คือเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็มีเรื่องของ Rectangle Tool นะครับ จะสังเกตว่า F กับ M นี้เราจะได้ใช้งานนะครับ แล้วก็มี Cutting ก็คือ Scissor Tool แล้วก็มี Free Transform Tool นะครับ อันนี้เราก็จะได้ใช้เช่นเดียวกัน แต่วันนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมด เราจะใช้เฉพาะบางเครื่องไม้เครื่องมือ ขอเลยลงมาตรงที่ foreground color นะครับ ตอนนี้ foreground color ของเรา fill ตัวนี้มีค่าเป็น none ก็คือไม่ได้ถูกเลือกนะครับ เราสามารถกำหนดเลือกตรง นี้ได้นะครับ เลือกเป็น black นะครับ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ย foreground ของเราก็จะกลายเป็นสีดำนะครับ เวลาเราพิมพ์อะไร ลงบนพื้นที่สีขาว foreground ของเราก็จะ เป็นตัวอักษรสีดำตัว text ของเราก็จะเป็นอักษรสีดำนะครับ แล้วก็ยังมี border ก็คือ stroke stroke ก็คือเส้นขอบ ของ กรอบของงานของเราของเฟรมต่างๆ ก็จะเป็นสีดำ เรากำหนดได้ด้วยการเข้าไปคลิกนะครับ หรือเราจะคลิกเอาตรงนี้ก็ได้ครับ นะครับ แล้วก็เลือกเอาสมมติตอนนี้ผมขอเลือกเป็นสีเหลืองไว้นะครับ นะครับ แล้วพอเรามาคลิกหนึ่งครั้งก็เราก็จะได้เป็น ตัวเทคสีดำตัวขอบสีเหลืองนะครับ อ่ะอันนี้ นะครับ ในส่วนเครื่องมือก็จะมีประมาณนี้นะครับสองก็คือเราเข้าไปที่เมนู Windows นะครับ พอเข้าไปที่เมนู Windows เนี่ย ขอให้เรามาเปิดอ่า อ่าเขาเรียกว่า Panel Layer ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ยังไม่ถูกเลือกเอาไว้ก็ยังไม่โชว์ เราคลิกขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะปรากฏ Panel Layer ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะ ถ้าส่วนไหนที่ยังไม่ปรากฏ อย่างเช่นเพจนะครับ แล้วก็ลิงก์นะฮะ สามส่วนนี้เป็นส่วนที่เราต้องใช้งาน ถ้าใครไม่ปรากฏ Layer Page แล้วก็ Link เนี่ยให้เข้าไปที่ Windows Menu นะครับ แล้วก็เลือก Layer Link แล้วก็ Page นะครับ และอีกอันหนึ่งที่อยากจะให้เลือกขึ้นมาก็คือ Style นะครับ แล้วก็เป็นตัว Paragraph Style นะครับ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลย เปิดขึ้นมาเลยนะครับ paragraph style แล้วก็ดึงออกมานะ ส่วน อื่นๆที่เกินเราก็ไม่ต้องเอานะครับ เรา เอาเฉพาะส่วนที่เราจะได้ใช้งานจริงๆ ในเบื้องต้นซะก่อนนะครับ Layer Style นี้เป็นการกำหนด ชั้นงานให้กับ งานของเรา แล้วก็เพจเป็นการบอกว่า เราต้องการ ให้งานของเรานี่มีทั้งหมดกี่หน้านะเหมือนกับ Microsoft Word ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงไปนะครับ แล้วก็ยังสามารถกำหนด รูปแบบของหน้าเป็นต้นฉบับเอาไว้ได้นะครับ อันนี้แล้วเราก็จะได้มาศึกษากันนะครับ และนอกจากนั้นก็มี Paragraph Style Paragraph Style ก็คือเป็นการกำหนด ข้อความ ที่มีรูปแบบที่ชัดเจนแล้วก็อยู่ในที่ และก็อยู่ในการควบคุม ของเรา เพียงหนึ่งครั้ง แล้วสามารถใช้กับงานทุกหน้าได้ โดย ไปแก้ไขหนึ่งครั้งก็สามารถที่จะรันข้อมูลไป มีร้อยหน้าก็แก้ไขทั้งร้อยหน้า ไม่ใช่มาไปเลือกเอาทีละตัวละตัวละตัวไม่ใช่นะ เบื้องต้นเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ Layer Panel ขึ้นมา เราได้เพจขึ้นมา แล้วก็ Link ขึ้นมา แล้วก็ Paragraph Style ขึ้นมา เราจะมากำหนด ข้อความตัวหนังสือในงานของเรานะครับ ด้วยการเข้าไปกำหนดที่ Basic นะครับ ก็คือ จะไปเลือกตรง ปุ่มแฮมเบอร์เกอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะฮะ มันจะมีคำว่า redefine แต่ว่ายังเป็นสีเทาอยู่ ฉะนั้นง่ายๆเลยครับ ให้เราเข้าไปที่ คำว่า basic paragraph แล้ว right click ที่เมาส์ของเรานะครับ คือคลิกด้านขวามือหนึ่งครั้ง แล้วเข้าไปที่คำว่า edit basic paragraph นะครับ เข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้นะฮะ เอาใหม่นะครับ เข้าไปที่คลิกเมาส์ด้านขวามือ แล้วก็ คลิกคำว่า edit basic paragraph นะครับ พอเข้ามาใน basic paragraph เนี่ยก็จะปรากฏเป็น dialog box ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือเป็น ตั้งแต่ general basic character advanced character format indent spacing ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เบื้องต้นเราจะเข้าไปกำหนดตัวอักษรให้กับหน้างานของเราซะก่อน ก็คือ basic character โดยโปรแกรมจะ default เอาไว้เป็นภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Minions Pro นะครับอย่างนี้เราจะเลือกเป็นฟอนต์ไทยนะครับ เราก็เลือกหานะครับ ไล่ไป สำหรับท่านไหนที่ลงโปรแกรมที่ลงฟอนต์ไทยเอาไว้ในเครื่อง เราจะเลือกใช้เป็น ฟอนต์ไทยสารบัญ นะครับ ไทยสารบัญ อย่างนี้นะครับ แล้วก็สไตล์ของฟอนต์เป็น regular ก็คือค่าปกติ แล้วก็ไซส์หรือว่าขนาดฟอนต์อยู่ที่ประมาณสัก สิบแปด point นะครับ แล้วก็ leading อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ kerning เป็น ศูนย์ นะครับ kerning เป็น none และ tracking ก็เป็น none นะฮะ ศูนย์ แล้วก็ case ก็เป็น normal นะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ เราเลือกเป็น normal ก็แล้วกัน position ก็ normal นะครับ Ligatus Ligature นะก็ติ๊กไว้ก่อนก็ได้ครับ ไม่มีไม่มีผลต่อต่อภาษาไทยของเราอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ ทีนี้ประการที่ สอง ก็มาเลือกที่ indent and spacing ให้เราเปลี่ยน alignment เป็น center ไว้นะครับ เพราะว่าอนุโมทนาบัตรส่วนใหญ่ก็จะทำเป็น center ซะก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ justification นะครับ ให้เลือกเป็น เจ็ดสิบ นะครับ ค่า เจ็ดสิบ แล้วก็ maximum อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ ห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า บางท่านอาจสงสัยทำไมต้องเลือกค่านี้ อันนี้บอกเลยครับว่าตอบให้ไม่ได้ แต่ถ้าตั้งอย่างนี้จะใช้งานกับตัวเทคไทยได้ค่อนข้างสมบูรณ์ และสุดท้ายก็คือ Composer ให้มาเลือกเป็น Adobe World Ready Paragraph Composer นะครับนะครับ แล้วก็ส่วน Character Color ก็เอาเป็น Character ที่ให้โดย default ก็เป็นสีดำไว้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมากำหนดกฎเกณฑ์กันอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็คลิกโอเคนะครับ เราก็จะได้ Basic Paragraph ที่เป็นข้อความปกติ เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้เราจะมาทำการสร้าง layer สร้าง Paragraph Style ขึ้นมาควบคุมส่วนที่เป็นตัวอักษรตัวใหญ่ ก็นะครับเลือกขึ้นมามาทับตัวนี้ หรือจะเลือกที่ Basic Paragraph เดิม แล้วใช้คำสั่ง Duplicate Style ด้วยการคลิกขวาที่เมาส์ แล้วก็เลือกคำสั่ง Duplicate Duplicate แปลว่าทำสำเนานะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์คำว่า head นะครับ heading นะครับ heading heading หนึ่งนะครับ เลือกเป็น heading หนึ่ง แล้วก็มาเปลี่ยน basic character ให้มันเป็นตัวอักษรใหญ่ขึ้น ผมจะเลือกเป็นเป็น bold นะครับ ตัวหนา แล้วก็มีขนาดตัวอักษรอยู่ที่ สามสิบ point นะครับ ค่าอื่นๆก็คงไว้เหมือนเดิม คลิกโอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ตัวจัดการข้อความอนุโมทนาบัตรของเราเนี่ย หรือว่าใบประกาศชื่นชมญาติโยมผู้บริจาค ก็เรียกว่า Certificate of Acknowledgement นะครับ เป็นสองส่วนก็คือตัวหนังสือธรรมดากับตัว heading นะครับ ถ้าเราคิดว่าสมบูรณ์พอแล้วก็จบ เราไม่สร้างต่อนะครับ จับย้ายออกมานอกพื้นที่งานของเรานะครับ แยกออกมานะครับ ส่วนลิงก์มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อว่าเรามีการลิงก์สิ่งต่างๆเข้ามา เราก็จับย้ายออกมานะครับนะครับ เราสามารถเลื่อนไปแตะกันแล้วก็จะมีการคอม combine เข้าหากันอย่างนี้นะครับ ถ้าเราต้องการย่อก็ติ๊กตรงหัวมุม ก่อนคำว่า paragraph ก่อนคำว่าลิงก์อะไรต่างๆนี่ครับ เข้าไปก็จะย่อขยาย อย่างนี้ครับ ย่อขยายอย่างนี้ครับสามครั้งนะครับ เพื่อเป็นการ save พื้นที่ ทีนี้เพจของเราก็เช่นเดียวกัน เราจับมา แล้วก็วางนะครับ แล้วก็ย่อขยาย นะครับ ย่อขยายนะครับ อย่างนี้ คลิก สอง ครั้งก็จะเป็นการ activate หรือ deactivate ทีนี้มาขออธิบาย layer นิดหนึ่งนะครับ layer นี่คือชิ้นงานนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเปิดไฟล์ขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิด layer ขึ้นมาเป็น ปกติก็คือเป็น layer ที่หนึ่ง นะครับ ทีนี้ เราสามารถที่จะกำหนดชื่อ layer นะเป็น ชื่อที่เราต้องการเพื่อให้ง่ายต่อการทำงาน เช่น ตรงนี้ layer ที่ หนึ่ง เป็น background ก็คือ บี จี layer ที่ สอง เป็น โลโก้ของวัด layer ที่ สาม เป็น ข้อความ ตอนนี้สาม layer ตรงนี้เรากำหนด ค่าล็อกเอาไว้ยังไม่เปิดใช้งานนะครับ เราไม่เปิดใช้งาน ฉะนั้นถ้าเราจะเปิดใช้งานก็ต้องมาเปิดตรงด้าน ซ้ายมือสุด ที่เขาบอกว่า toggles นะ visibility หมายความว่าสามารถที่จะทำให้มองเห็นได้ ลองเปิดมาหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเห็นว่าพอเราเปิดปุ๊บนี่ก็จะมีภาพของ background ขึ้นมาทันที นะครับ เพราะว่ามีการลิงก์ background เข้ามานะครับ มีการลิงก์ background เข้ามา อย่างที่สองโลโก้วัดถ้าเราเปิด toggle visibility ขึ้นมา ก็จะมาปรากฏโลโก้ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็อันที่ สาม ถ้าเราเปิดตาขึ้นมา ก็จะสามารถพิมพ์ข้อความ แต่ต้องทำการ ปิดเปิดล็อกลูกกุญแจตรงนี้ซะก่อน การล็อกเนี่ยเพื่อไม่ให้เมาส์ของเราไปเลื่อนโดยพลการนะครับ ไปเลื่อนโดยพลการ อันนี้ก็ ฝากให้ท่านระมัดระวังนิดหนึ่งการทำงาน Adobe InDesign แบ่งเป็น layer layer แล้วก็ layer ไหนที่เราไม่ได้ใช้งาน ในเวลานั้นๆ ก็ทำการใส่ลูกกุญแจเอาไว้ก่อน นะครับ แล้ว ก็ค่อยไปทำ layer อื่น อย่างสิ่งที่เห็นได้ชัดณเวลานี้ก็คือ โลโก้กับ background เราเอาเข้ามาเพียงครั้งเดียว แล้วเราก็ไม่ต้องการ ไปตกแต่งอะไรอีก เนื่องจากว่ามันลงตัวนะครับ มันลงตัวอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้ เราเข้าไปที่ View นะครับ แล้วก็มีคำว่า Show Guide นะครับ ก็คือ Grid Guide แล้วก็เลือก Show Guide นะครับ หรือจะใช้คำสั่ง Control Semicolon นะครับ นี่ก็จะเกิดเส้นไกด์ขึ้นมา เส้นไกด์นี้ไม่มีผลต่อการปริ้นออกหรือส่งออกแต่ใดๆ เพียงแต่มากำหนด งานของเราให้มันให้มันมีความลงตัวอยู่ตรงกึ่งกลางนู่นนี่นั่นนะฮะ ซึ่ง ก็จะเป็นการง่ายในการทำงาน Adobe InDesign นะครับ ก็ขออนุญาต ซ่อนไว้ก่อนนะครับ ด้วยการใช้คำสั่ง Control แล้วก็ปุ่ม Semicolon นะครับ กดปุ่ม Control ค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม Semicolon ตรงบริเวณงองูหนึ่งครั้งนะครับ เส้นไกด์ของเราก็จะหายไป โอเคนะครับ จะขออนุญาต ปิดตา ปิดตานะปิดตาข้อความ นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ จะ ทำ เป็นช่วงๆเป็นคราวๆเพื่อให้ท่านได้เห็น จะจะได้ดูแล้วก็เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องอดูคลิปยาวๆ จนรู้สึก ตามไม่ทันนะครับท่านก็สามารถที่จะมาทบทวนแต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปไปได้นะครับ